สวัสดีครับผมคือ Bay Riffer และนี่คือเกม The Order 1886 ตอนที่
Arm yourselves and take defensive positions on the bridge.
9 นะครับผม ติดอาวุธและตั้งแนวป้องกันที่สะพาน ต่อกันเลย Chapter 8 Under Siege กาลฮัตท่านนำเลย
Galahad, your command.
โอเค กูต้องนำอยู่แล้ว กูเป็นพระเอก
Let's go.
เลยโว้ย เราโดนถล่มแล้ว หลังจากห่างหายไปนานนะครับ กลับมาแล้วโทษทีดองโปรเจกต์นานไปหน่อย
Sir Galahad!
<laughs> Sir Galahad
The carriage carrying Lord Hastings was hit in the middle of the bridge.
เกวียนของท่านลอร์ดเฮส ติงส์ ถูกโจมตีที่กลาง สะพาน
We're not sure if anyone's
เราไม่แน่ใจว่ามีใครรอดหรือ เปล่า
Lucan, Igraine, Percival,
ลูคันไอเกรนเพอร์ซิ วัลตามเข้ามา
with me.
บึ้ม ได้เวลาไฟกันแล้วเว้ย ไปเร็ว จะรอพ่องตัดริบบิ้นเนาะตามมา ตามมา ฝ่าดงระเบิดเข้าไปแบบมาดพระเอก มาแล้วมาแล้วรีบไป
Hastings may still be alive.
ลอร์ดเฮสติงอาจยังไม่ตาย
We must reach
เราต้องไปช่วยท่าน
him.
ยิงแม่งก่อนเลย
Knights! Wipe every last rebel off this bridge!
ฆ่าแม่ง ฆ่ากบฏทุกตัวบนสะพานนี้ให้เกลี้ยง กูกำลังทำอยู่ ยิงสุ่มๆยังได้ครับ ไฟฟ้าพุ่งเข้าหัวกระบาลเองเลย โคตรดี คนปืนลูกซองอยู่ข้างหน้า โอเค เตรียมตัว ยิงอัดเข้าไป ยังไม่ตาย อีกดอกหนึ่งใส่เกาะ
Rebel down!
หมดยัง นั่นไง ไกลแค่ไหนก็ยิงถึง ย้ายกำบัง เคลียร์ ไป ใกล้ๆ หลบตรงนี้ก่อน อ่ะ นั่นไง หัวโดอยู่นั่น ยิงอัดเข้าไป
Targets down!
เป้าหมายล่วงแล้ว ไอ้เกรนนำหน้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงแม่งกระเด็น <laughs> ดีดีดีโคตรชอบเลยอากัน ยิงไม่ต้องเล็งเลย แม่งพุ่งใส่หัวเอง
Up there! On the trolley!
นั่นไง บนรถราง เลยดิไอ้เกรน เกะกะ reload reload ไป กูจะยิง เห็นแล้ว กระจาย เคลียร์
We've retaken this portion of
เราจะยึดตำแหน่งนี้ของสะพานเอาไว้
Quickly! We must recover Lord Hastings!
เร็วเข้า รีบไปช่วยท่านลอร์ดเฮสติงส์ ถึงแล้วนี่ไงลอร์ดเฮสติงส์โหช่วยง่ายจัง มา
We need to get Hastings out.
เราต้อง เอาท่านลอร์ดออกมา
I'll cover you.
ข้าคุ้มกันให้
Lucan, Igraine,
ลูเคนไอเก รนพร้อมข้า
on my mark. Pull him out when I lift the carriage.
ดึงท่านออกตอนที่ข้ายกเกวียน รับทราบ
Ready?
พร้อมไหม เอาไป ดัน ดัน ดันแล้วรีบดึง
Now!
ดึงสิวะ เออ ดึงไป
We have him!
เรียบร้อยได้ ตัวแล้ว
Everyone fall back to the palace!
ทุกคนถอยทัพไปที่วัง เห็นหญิงกบฏอินเดีย เอาละ ไปเลย โจทย์เก่าเกรท่านจะ
Gray, where are you going?
ไปไหน
To finish what we started.
ไปยุติเรื่องที่เราก่อ
This is no time for vengeance!
นี่ไม่ใช่เวลาล้างแค้นนะ
Come to your senses!
มีเหตุผลหน่อย
Gray, stop!
เกรหยุดเดี๋ยวนี้ไม่ได้หรอกกูมาแล้วมาแล้วมาเลย ตั๋ววันเวครับไม่กลับ มาเลย ยิงอัดเข้าไป เพื่อการล้างแค้นให้เพอร์ซิวัลองค์เก่า
Does anyone have eyes on Galahad?
ลอร์ดเฮสซิงปลอดภัยแล้วมีใครเห็นกาลาฮัดไหม
Air Command, do we have any sentinels above our position?
ทัพอากาศ เรามี Sentinel บินอยู่เหนือหัวสักลำไหม
This is Sentinel 3.
เซอร์ลู แคน นี่คือ Sentinel
We are 1 league north of Westminster Bridge and
3เรามาจากทางเหนือของสะพานเวสต์มินส เตอร์
Sentinel 3,
กำลังเข้า ใกล้
find Sir Galahad and keep your eyes on him without fail.
Sentinel 3 ตามหาเซอร์กาลาฮัด และคุ้มกันให้ดีห้ามพลาด
Understood, ma'am.
รับทราบครับผม ดูเลดี้ไอเกรนจะเป็นห่วงกาลาฮัดเป็นพิเศษครับแอบชอบหรือเปล่าเนี่ย เป็นไปได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหุ้มเกาะหุ้มเกาะ ยิงซ้ำสิครับถึงก็หงาย ตายยังอีกตัวนึง แหมไม่โดน reload ซะ แล้วควักลูกโม่คู่ใจออกมาเล็งยิงถังเอาไอเฮียพลาดเอาใหม่ เออ อ่ะยัดเข้าไป ท่าทางจะตายหาหมดแล้ว ในนี้น่าจะมีกระสุนขอดูหน่อย เร็ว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  เรียบร้อย ได้กระสุนอาร์กัน12นัด เคลียร์ไหม ตายจริงเปล่า โอเคหายเกลี้ยง เอ้ยยังยังยัง ยิงแม่งเลย อย่าครับอย่า ตาวิเศษเห็นนะ โอเคเคลียร์ เคลียร์อย่างเป็นทางการ ก่อนไป reload ให้พร้อม ไม่รู้น่าเจออะไรเอาปีน Let's go
Oi! You two!
เอ้ยมึงสองตัว
I need one over here, the other on the right!
มาทางนี้ตัวหนึ่ง เล็กตัวไปทางขวา กูมาแล้วเย่สวัสดีครับจอนแม่งโคตรยาว
Come on, hurry!
ไอ้จอนจัดเร็วเข้าสิโว้ย กูก็จอนจัดเหมือนกัน นี่ว่า
Sentinel 3, I need air support.
Sentinel 3ข้าต้องการ air support มาแล้วนี่
We are approaching your position, Sir Galahad.
เรากำลังเข้าใกล้ตำแหน่งของท่านครับเซอร์กาลาฮัด
Acknowledge.
รับทราบ นั่นไงมาแล้วมาขวาแล้วมาขวาจริงด้วย เฮ้ยโดนเฮ้ยลบนั่น เฮ้ยเฮ้ยไอ้เชียท่อตันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ชาร์จ ยิงหัวหาย
We have spotted an artillery position atop a trolley east of your location.
<laughs> เซอร์กาลาฮัด เราตรวจพบตำแหน่ง ปืนใหญ่ของข้าศึก บนรถรางฝั่งตะวัน ออก
Shoulder cannon from the looks of it.
ดูเหมือนจะเป็นปืนใหญ่บาซูก้า shoulder cannon
Understood.
รับทราบ ติดอาวุธ ปืนใหญ่ไวอาก้าเอ้ยบาซูก้า เราต้องระวังให้ดีเซอร์กาลาฮัด
Moving in on your position.
กบฏกำลังเคลื่อนที่ไปทางท่านแล้ว
Let them come.
ก็ให้แม่งมา
Sentinel 3,
Sentinel 3 ห้ามละสายตาจากเขาเด็ดขาด
not lose sight of him.
แม่งกำชับอย่างดี แม่งปะทะที่หายเลยเซอร์กาลาฮัดนี่สู้แบบแลกเลือดมากๆเลยนะเนี่ย เพื่อการล้างแค้นและหาคำตอบของเขา เขาพร้อมจะแลกทุกอย่าง เดือดจริงๆนั่นมึงออกไป อย่ามาขวางทาง มึงตายซะ <laughs> เคลียร์ เคลียร์จริงไหมไปตรวจดู ไม่น่าจะเคลียร์เท่าไหร่มันเงียบเกินไปแล้ว อ่ะหัวโดเห็นนะครับอีกตัวนึงตรงนี้เฮ้ยจับจับจับมานี่ศอกเข้าหน้าแล้วโขกลงไปเลย <laughs> รู้สึกดีที่ได้ทำแบบนี้ โอเคไปไป หมดยังวะ เดี๋ยวแม่งต้องออกมาอีกเชื่อดิชัวร์ชัวร์ มุกเดิม นั่นไงพ่อมึงมาแล้วมาถึง2ตัวเฮ้ยเหี้ยแม่งยิงยิง หลบกันโอ้ยนี่ไงนี่ไงบาซูก้า บาซูก้า ปืนใหญ่ไวอาก้ามาแล้วยิงแม่งตาย
Sir Galahad, the rebels are in retreat.
<laughs> เซอร์กาลัด
The Royal Army is en route.
พวกกบฏถอนกำลังแล้วกองกำลัง
They will contain the threat from here.
ทหารกำลัง เคลื่อนพลพวกเขาจะเล่นงานข้าศึกต่อให้เอง ปีนขึ้นมา
Fuck the army.
ชีวิต ช่างหัวแม่งสิวะ
This is my fight.
นี่มันศึกของกูเว้ยเรื่องส่วนตัวล้วนๆชิบหายแล้วมันได้ปืนใหญ่ของเรา
Sir Galahad, the Knight Commander has
ผีกูบ้างล่ะไอสัตว์เซอร์กาลัดผู้บัญชาการอัศวินได้สั่งให้ท่านยกเลิกการไล่ล่ากูไม่สนกูเพิ่งได้ของเล่นใหม่
banned.
ผีกูบ้างล่ะไอเวน reload โอ้กระสุน infinity เย็ด infinity ปีกันทุกวันไม่เกี่ยว ยิงให้โดน
All personnel, please remain clear of the east end of Westminster Bridge.
ทุกหน่วยโปรดถอยให้ ห่างจากสะพานเวสต์มินสเตอร์ฝั่ง
We are witnessing heavy artillery fire at the moment.
ตะวันออก เราพบวิสัยการยิงปืนใหญ่อย่างต่อเนื่อง <laughs> ฝีมือกูเองเลยนะไม่ต้องงง อยู่นี่แล้วหล่อๆมีคนนี้คนเดียวครับ มึง reload มากันเยอะเว้ย มาเฟียไม่กลัวกูกลัวมาเยอะบอกแล้วไง แต่เยอะแค่ไหนก็ไม่กลัวปืนกูไม่มีวันหมดเว้ย infinity <laughs> สะใจ สะใจเหมือนไดโล มึงมาดิ หมดยังหมดยัง ยังไม่หมดไอ้เชี่ยนี่มาเยอะจริง ใครเป็นพ่อแม่มึงวะลูกดกชิบหายเลย ส่งมากันรัวๆ หลังกระสอบก็ไม่รอดเว้ย ไม่อนุญาต กูใส่ไปหลายดุนแล้วเนี่ยพวกมึงก็ช่วยหมดกันสักทีได้ไหม เฮ้ยเยอะเยอะเยอะทั้งฝูง <laughs> ไปหมดอะเฮ้ยข้างบนข้างบน เย็ดเด้อ มึงมาเพิ่มทำไมเรา นอนอยู่บ้านซับเมียนู่นไม่ต้องมา มานี่ก็ตายสิ อีกว่าอีกว่าพวกมึงนี่ยัวเยียมันหนอนเลยนะ ไป เคลียร์ยัง เฮ้ยยังใครยิงใครยิง ข้างล่างปะวะ ข้างล่างแน่ๆเสียงมาจากข้างล่าง มองไม่เห็นน่ะ มุมกล้องมันอับไหนว่านั่นไงเจอละมึงตาย ยังอีก เรียบร้อยเสร็จโจรหมดยัง แม่งเยอะมากมาทั้งประเทศไงวะเนี่ย เคลียร์ เคลียร์สิวะ ได้สักทีแม่ง cutscene อย่างนี้แสดงว่าได้แล้วนะ อ้าวโยนทิ้งทำไมเนี่ยกาลาฮัตเสียดาย ปะโท อุตส่าห์โดมา
Galahad, this is a direct command.
กาลาฮัต นี่คือคำสั่งโดยตรง
Stand down.
ถอยเดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่ตาย
Galahad, what are you doing?
กาลาฮัดท่านจะทำอะไร
Come to your senses and return to the palace.
จงตั้งสติแล้วกลับมาที่วัง ไม่สนเว้ย กูแค้นมาก ทำเพอร์ซิวอลตาย มึง มานี่เลย มาคุยกันหน่อยสิ เอาตีนเคลียร์
Where's the Indian woman?
อีนางผู้หญิงอินเดียอยู่ที่ไหน
Where is she?
อยู่ที่ไหน ไม่ตอบต่อย น่วม
Where is she?
กูถามว่าอยู่ที่ไหน ต่อย ตอบสิโว้ย
Tell me!
คายเดี๋ยวนี้ ไม่ตอบกูต่อย เออ
Tell me!
เร็วสิโว้ย
Whitechapel.
Whitechapel ม่านรูด ขอบใจ มาก
Where is Sir Galahad?
Sentinel 3 เซอร์กาลาฮัดอยู่ ไหน
Lady Igraine, Sir Galahad is near the east end of the bridge.
เลดี้เอเกรน เซอร์กาลาฮัดอยู่ใกล้ทิศตะวันออก ของสะพาน
Stay on him until we can get to his
จับตามองไว้จนกว่าเราจะไปถึงตัวเขา เฮ้ยเฮียแปลซะเหนื่อยเลย มาต่อ ต่อปะมี
Whoa, whoa, whoa.
โว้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 อะไร มึงเป็นใครเนี่ย ต่อยก่อนแล้วกัน ค่อยถามทีหลัง <laughs> ชายผู้มากไปด้วยความแค้นครับ มาแล้ว มาที่เดิมเลยร้านเดิม แต่ไม่ได้มาซ่อมกะหรี่ กูหาเลือดมาล้างตีน ไหนใครอยากโดน เงียบกันหมด ทำหน้าเหมือนเห็นตำรวจ ลุกเลย ผมนี่เดินหนีเลย ไปไปไม่ต้องมาบริการ กูไม่วอน <laughs> กูไม่วอนเพราะกูแหวง กูแหวงเองได้
Landlord! A drink!
เฮ้ยเอาเหล้ามาแดกหน่อยดิ ไอ้เศษ
A drink, goddamn you!
เร็วสิว่าไอ้หอกหัก กูอยากเมาครับมา
Absinthe!
Absinthe Absinthe ก็คือเหล้าหวานนะครับ แหมควักปืนมาวาง เสิร์ฟให้ไวไม่งั้นกูยิงไส้แตกถึงก็งง เร็วเร็วชักช้ามึง เดี๋ยวเหอะ ไอ้เบือกเอ้ย ให้มันรู้ซะบ้าง ดูหน้าด้วยกูซีเรียส เพื่อนกูตายทั้งคน แล้วกูก็เพิ่งเอาบาซูก้ายิงอัดคนตายเป็นฝูงเมื่อกี้ เชื่อกูเถอะว่ากูเครียดมาก
To forget.
ดื่มซะให้ลืม ลืมไม่ได้หรอกความโศกเศร้าคนเรา ไม่มีมนุษย์คนไหนหนีอดีตได้นะครับ พลาดแล้วพลาดเลย เดินแล้วเดินเลย กระดก คอแข็งกันนะเนี่ย โอเคไหมรู้สึกดีขึ้นไหมกาลาฮัทลืมอะไรบ้างไหมไม่เราไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเยาวชนอย่าไปดื่ม ดูดกัญชาดีกว่าทุย ไม่ใช่ล้อเล่น
Are you drowning in your sorrows or your ignorance, Knight?
ท่านกำลังเมาหัว ลาน้ำเพื่อความเศร้าหรือความละเลยเหรอท่านอัศวิน
Neither.
ไม่ใช่ทั้งสอง
I Was waiting for you to show up.
ข้ามากระดกรอเจ้า
And?
แล้วไงต่อ กูมาหามึงถึงที่ เลย
I need some answers.
ข้าต้องการคำตอบ
Answers?
คำตอบอะไร
Is that why you killed all my men?
ท่านก็เลยฆ่าคนของพวกเราหมดเลยใช่ไหม
Death always follows in your path.
ท่านเดินไปทางไหนก็มีแต่คนตาย
And yours will be next if you don't give me what I need.
และเจ้าจะ เป็นศพต่อไปถ้าไม่ให้ในสิ่งที่ข้าต้องการ เนี่ยหยิบปืน
You'll have to excuse me
ก็คงต้องทำใจ
if your offer doesn't entice me.
ถ้าข้อเสนอของท่านนั้นไม่น่าสนใจ
I don't respond well to threats.
ข้าไม่ค่อยชอบเจรจากับศัตรูเท่าไหร่ เอา ดิ
Then you're of no use to me.
งั้นเจ้าก็ไม่มี ประโยชน์กับข้าอีกต่อไป
Do your worst.
ก็ลองดูสิ
So much animosity.
ดุดันกันเหลือเกิน มาแล้วตัวแม่ใช่ไหมเนี่ย หวัดดี
You look like you can use some of this, knight.
ดูเหมือนว่าเจ้าจะเคยเห็นไอ้นี่นะ ฮะ ได้ไงเนี่ย
The Blackwater.
นั่นมัน Black Water เป็นเหมือนกูเหรอไป
But how did you get up?
Shall we call this a temporary truce?
เอามาจากไหน งั้นเรามาพักลบชั่วคราว
Apna hatare niche karo.
ลดปืนลงพูดภาษาอินเดีย โอเค มีซับ กูแปลได้
Devi.
เดวีโอเค ชื่อเดวีนะ หน้าเข้มทั้งคู่
If it keeps you at ease,
ถ้ามันทำให้ท่านสบายใจ
you can keep your gun pointed.
ก็ถือปืนต่อไปแล้วกัน
But I am the one you seek,
แต่ ข้า คือคนที่ท่านตามหา ไม่ใช่นาง
not her. We have much to discuss.
เราต้องคุยกันอีกเยอะ
Let us find a more
ไปหาที่
private setting.
คุยกันแบบส่วนตัวดีกว่า ก็ได้ ก็ดีเหมือนกันนะ มาคุยกับศัตรูซะงั้นเว้ย <laughs> เมื่อกี้เอาปืนชี้หน้าตอนนี้เดินไปด้วยกัน แปลกดี ชวนไปซ้ำปะเนี่ย เฮ้ย ห้องคุ้นๆ ตามนางไปครับ เข้าไปแล้ว
हम अकेले छोड़ दो,
ปล่อยเรา ข้าคุย เอง
हम अकेले बात करेंगे।
ไปสานต่องานเราที่ แบล็กวอล
Blackwood का काम के लिए जाओ।
आपका हुक्म रानी।
ตามบัญชาค่ะ ราชินีของข้า เอาละโว้ย 2-2 แล้ว
You seek to avenge your friend Mallory.
ท่านจะล้างแค้นแทนมาลารี่สหายท่านใช่ ไหม
Do not presume to speak his name.
อย่าบังอาจมา เอ่ยนามของเขานะ
He was betrayed.
เขาถูกหักหลัง
You have all been betrayed.
พวกท่านทุกคนถูกหักหลัง
Betrayed.
หักหลังงั้นเหรอ
By whom?
โดยใครล่ะ
The men you call masters.
โดยบุรุษที่ท่านเรียกว่าเจ้านาย
The Order of Knights calls no one master.
ภาคีอัศวินไม่มีใครเป็นเจ้านาย
Not even the Queen.
ไม่แม้แต่องค์ราชินี ฮ่าฮ่า
You are an empire of bootlickers groveling at the feet of the mighty United India.
ท่านก็เป็นแค่สุนัขเลีย รองเท้าของจักรวรรดิ ใต้ตีน ของ United India Company เฮ้ย
Guard your tongue, woman!
ระวังปากไว้นะนางกบฏ
Your honorable cooperation spreads the very scourge you have so valiantly sworn to fight.
การร่วมมือ อันทรงเกียรติของท่าน ทำให้ เกิดหายนะ แม้มันจะดูกล้าแกร่งก็ตาม
Rantings of a fanatic.
ก็แค่เสียงเห่าของพวกข้างลัทธิอย่างเจ้า
You seek the wrong enemy.
เจ้าเล็ง ศัตรูผิดคนแล้ว
We both fight the same evil.
เรา ทั้งสองสู้กับปีศาจตนเดียวกัน
Why should I believe
ทำไมข้าต้องเชื่อน้ำลายของพวกกบฏ
And an assassin?
แถมยังเป็นนักฆ่า
We are more alike.
เราเหมือนกันกว่าที่เจ้าคิด
We have nothing in common.
เราไม่มีอะไรเหมือนกัน
Do not allow your friend who have died in vain.
อย่าให้สหายของท่าน ตายเปล่า
Enough!
หุบปาก ขึ้นเลยนะครับ
Tell me why I should not kill you!
บอกเหตุผลมาสิ ว่าทำไมกูถึงไม่ต้องยิงมึงทิ้ง เงียบ
There are things worse than death, Knight.
มันมีบางอย่างที่แย่กว่าความตายนะท่านอัศวินแย่หนัก
Much worse.
มาก
And if it is mine you seek in your misguided quest,
แต่ถ้ามองว่าข้าเป็นศัตรูโดยที่เจ้าไม่ได้คิด อะไรเองแล้ว
then so be it.
ก็ช่างแม่งแล้วกัน
My death
ถ้างั้น
is a worthy sacrifice.
ความตายของข้าก็สละได้อย่างเต็มใจ
Do you deny the attempt to kill Lord Hastings?
เจ้ามีเจตนาจะฆ่าลอร์ดเฮสติงจริงหรือไม่
He deserves to die along with every one of his collaborators.
เขาสมควร ตาย ไปพร้อมๆกับสมุนผู้สมรู้ร่วมคิดทุกตัว
And you expect us to just
แล้วเจ้าคิดว่าจะให้พวกเรา
step aside while you carry out your campaign of terror?
ถอยไป ห่างๆ แล้วยืนดูวินาศกรรมอย่างนั้นเหรอ
Things are not as they seem.
สถานการณ์มันไม่ใช่อย่างที่ท่านเห็น
The company's secrets are well kept,
ความ ลับของหน่วยท่านถูกปิดอย่างดี
even from the Order.
แม้แต่ภาคีท่านก็ไม่รู้
What secrets?
ความลับอะไร ไม่ตอบ ทำหน้านิ่ง อีก
I do not have time for games.
เฮ้ยแม่งเฮ้ยข้าไม่มี เวลาเล่นเกม
There is little I can say to sway your convictions,
คำพูดข้ามันทำให้ท่านเชื่อไม่ได้หรอก
but there are things I can show you
แต่มีบางสิ่งที่ ข้าอยากให้ท่านดู
to give you the explanation you need.
ด้วยตาเพื่อประกอบคำตอบที่ท่านกำลังตามหา
Your answers await at the company's docks in Blackwall Yard.
คำตอบของ ท่านรออยู่ที่ ท่าเรือของหน่วยท่านที่ลานแบล็กวอล
But we must hurry.
เราต้องรีบแล้ว
You had better be right.
อย่าให้รู้นะว่าตอแหล
For your own sake.
ไม่งั้นศพไม่สวยแน่ จะโหดไปไหนเนี่ยผู้หญิงนะ
The underground tunnels would lead us to Blackwall Yard.
อุโมงค์ใต้ดินจะพาเรา ไปที่ลานแบล็กวอล
Be prepared to meet heavy resistance from the United Underguards.
เตรียมตัวรับศึกหนักได้เลย
Until I say otherwise, we will not harm innocent men.
ข้าต้องบอกไว้ ก่อนเลยนะ ว่าห้ามทำร้ายผู้บริสุทธิ์เด็ดขาด อะไรเหรอชะงัก ทำไม
None of them are innocent.
ไม่มีใครในนั้นที่บริสุทธิ์เลย
All the same,
นั่นแหละนะ
you will abide by my rules if you expect me to follow you.
เจ้าต้องทำตามกฎของข้าถ้าต้องการให้ข้าตามไป
Very well.
เอางั้นก็ได้โอเคแฟร์ครับ ตามนางไปเลย นะเล่นอะไรเนี่ย
Hanging up your colors so soon?
ถอดปลอกคอทิ้งซะเร็วเลย
The Order cannot be seen as having any part of this.
ภาคีเราไม่ควรเกี่ยวข้องกับกบฏ อ๋อก็เลยจะ ถอดออกไม่ให้เกี่ยวนะครับ เข้าใจคิด อ้าวเลดี้ไอเกรน ออกมาเดินเที่ยว แล้วก็เห็นกาลาแฮทพอดีด้วยนะ ซวยจริงๆแล้วนางจะเข้าใจไหมเนี่ย เรามาลุ้นกัน นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำไมกาลาแฮทถูกจับก็ได้นะ ไปกับกบฏว่ะ เอาละตามหาคำตอบ ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง ก็เลยย่องมาที่ ม่านรูด
Grey.
เกร
Games are you playing?
นี่ท่านจะเล่นอะไรเนี่ย ไอเกรนก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับ ก็เลยเดินไปดู ดูแล้วจะได้อะไรเหรอ กาลาแฮทไม่ได้ไปในนามของภาคี แต่ในนามของอะไรไม่รู้ ไม่มีใครอยู่เลย กูว่าเจอปลอกคอแน่ๆที่ถอดทิ้งไว้เมื่อกี้ เดาอะไรไม่เคยผิด เจอขวดเหล้า มีอะไรให้เห็นเยอะแยะ ดันมาสงสัยขวดเหล้ากับแก้วเหล้า โอ้ยแรงจัง มันเป็นความประจวบเหมาะ อย่างยิ่ง ที่นางค้นพบปลอกคอจริงๆด้วย ไอ้เชี่ยกูซื้อหวยดีกว่า <laughs> แม่นมากครับ เอาไงล่ะทีนี้
This cannot be.
อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย ไม่ แต่ก็วางไว้ที่เดิมเดี๋ยวไก่ตื่น เอาละเว้ย โดนจับได้ซะละ ยังไม่ทันเริ่มเลย ดูซิว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไป Fuck yeah
อย่าลืมดูเบริฟเฟอร์กันนะโว้ย
ไอ้สัส